สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมา แนะนำนะครับสถานที่ ท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดปีใหม่นะครับถ้าเกิดว่า ท่านผู้ชมไม่ทราบว่าที่จะไปเที่ยวที่ไหนนะครับ ในวันหยุดยาวสามารถที่จะมาเที่ยวที่อำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะครับตอนนี้ผมให้ชมบรรยากาศในการ เตรียมจัดงานศิลปะสายหมอกและดอกไม้ที่อำเภอภูเรือนะครับ ตอนนี้หลายๆภาคส่วนนะครับได้ดำเนินการเตรียมนำดอกไม้สวยๆนะครับจัดวางเพื่อที่จะให้ ท่านผู้ชมนะครับได้มาถ่ายภาพได้มาชมความสวยงาม ในช่วงปีใหม่นะครับงานศิลปะสายหมอกและดอกไม้นะครับจะจัดในวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปจนถึงวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลยนะครับ โดยในวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นจะมี ดนตรีของเจเน็ตเขียวนะครับจะมาเล่นคอนเสิร์ตที่นี่ แล้ววันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเข้าดาวไปกับก้องห้วยไร่นะครับ เพราะนั้น ถ้าท่านผู้ชมนะครับที่อยากจะมาเที่ยวที่อำเภอภูเรือแล้วก็มาชมดอกไม้สวยๆนะครับ มีมากมายหลากหลายให้ได้ชมนะครับ กับป้ายแผนผังในการจัดในบริเวณงานนะครับอยู่หน้า ลานจัดงานนะครับหน้าที่ว่าการอำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะครับ อตอนนี้ผมให้ดูบรรยากาศในการเตรียมงานนะครับ งานที่จะจัดขึ้นในวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมได้ ดูคลิปนี้แล้วครับอยากจะมาท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดนะครับหยุดยาว ผมก็ขอแนะนำนะครับงานงานศิลปะสายหมอกและดอกไม้นะครับ ที่อำเภอภูเรือจังหวัดเลย